มีตากล้องด้วย เชิญค่ะ
เอาเอาแม่ครูกับป้ากับลุงเนี่ยไอเอาแต่แม่ครูกับป้ากับลุงเนี่ยเพิ่นจะไปอัด
มากหลายค่ะถ้าแต่เขาหน้าเลยค่ะวันนี้แลน
ยืนดีๆสิลูกไม่เอาขอบคุณค่ะ
คำนี้โชคดีมากนะคะป้าแต๋นก็เพิ่งมาถึงนะคะ ป้าก็ออกไปทำธุระนะคะ ไปซื้อของนู่นนั่นนี่นะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันเอ่อเราจัดกิจกรรมวันเด็กนะคะ ที่นาของลุงพลป้าแตนนะคะป้าแตนก็กลับเข้ามานะคะในช่วงค่ำนะคะ ซึ่งลุงพลตอนนี้ก็
หลับตาก่อน
อ่า
เห็นไหม
หลับตา
เหมือนในทีวีไหม
พักงานนะคะ
เหมือนเหมือนกันกับในทีวีไหม
ในส่วนของร้านกาแฟ
ไม่มีพี่อะไรนะพี่อะไรนะ
เนาะ วันนี้ก็เอาตามสมควรเพราะว่าค่ำมืดแล้วนะคะ
พี่ไม่มา ไม่เห็นรูปเพิ่น
เอาละเลย เอาตรงไหนตรงไหนตรงไหนก็นี่นี่
นิกกี้ด้วยนะ
นิกกี้ก็เข้ากล้อง
ไม่ใช่พี่ผู้ชาย
ดีใจกับครอบครัวนี้ด้วยนะคะ ที่มาแล้วได้เจอทั้งลุงพลป้าแตนแล้วก็ได้ถ่ายรูปกับลุงพลป้าแตนนะคะ
อ่ะไม่ได้ถึงไหนแล้วเนี่ยไม่ได้อะต้องเป่าลูกโป่งนะเอาแต่ให้อยู่ให้อยู่ก็บรรเทาบางคน
คุณป้าขนมลงไหน
หืม
ซื้อขนมมาเต็มคันเลย
ก็เดี๋ยวเก็บก่อนพรุ่งนี้เช้าถ้าลงตรงนี้เดี๋ยวนิกกี้เอาไปหมด
ใช่
พรุ่งนี้เช้าเริ่มจากเขามาเริ่มเก้าโมงมาเริ่มงานเก้าโมงกัน เริ่มเปิดประตูกระดิ่งโรงเรียนเก้าโมง
เปิดซ้ายว่ะ
สายหน่อยนิดนึงนุ่นบอกว่า แม่ปลุกสายๆก็ได้นะ
เหรอ
มีคุณวันสกรไอติมมาช่วยถังหนึ่ง
เอาทำเองเหรออ๋อโอเคโอเค
อา
ของป้าสองของจานถังหนึ่ง
ขอบคุณพี่เล็กด้วยนะคะ
ของ
พี่เล็กวันสกร
ใครอีกนะ
พี่เล็กวันสกร
อ่า เมื่อคืนที่ไปกินด้วยกัน
ไอติมนะคะ
แมวดำ
อ่า อีกถังหนึ่ง
แมวดำมีไหม
ทำโรงทานไอติมเลี้ยงเด็กๆพรุ่งนี้นะคะ
เห็นว่าเมื่อคืนนี้ ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า แต่ของป้าสั่งแล้ว โอเค จะได้แบบเยอะๆเต็มอิ่มโอ้ลูกท้องทางยังเลยอ่ะ
คนที่คนเมื่อกี้เนี่ย
เนาะ
อืมใครรูปคล้องนะคะ
เหรอ
เสียงดังกังวานมาก
รูปนานๆนะลูกรูปนานๆแล้วจะได้ออกไลฟ์สด
โอ้ อุ๊ยน้อง โอ้ น้อง โอ้
รูปนานๆแล้วเสียงเพราะมากเลยลูก
อื้อฮือเสียงเพราะมากเลย ขนกับขนลุกเลยเนี่ย
เสียงดังกังวานมากนะคะ นี่คือเสียงลูกฆ้องนะคะ โอ้ พี่สาธุด้วยนะน้องนะ
อื้อฮือ
อาพ่อสีค่ะ
น้องอยู่ป .4
ไปไปที่ไหนดังทุกที่
น้องอยู่ป. 4 ลูบฆ้องได้ดังมากเลย
ไปที่ไหนดังทุกที่อืม
แสดงว่าเขามีบารมีนะ
ที่นาคาก็ดัง
ใช่ เป็นคนที่มีบุญและบารมีมาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ๆค่ะ
วันนี้เรียกแม่บอกว่าเดือนหน้าแม่ค่อยพามา วันนี้แม่ไม่พามา
อืม
นั่งหน้าบูด
เนี่ยคุณแม่
ตั้งชั่วโมงเลย
เนาะ
นั่งหน้าบูดมาก
ค่ะ
อ๋อ
แต่เขา
มา
งอน
ลูบได้
จากไหนครับคุณแม่
เขาอยากมาไง
คุณแม่มาจากไหน
มาจากอำเภอสว่างค่ะ
อ๋อ ลูกสาวอายุกี่ขวบครับผม
ปสี่ค่ะ
ป.4
ปสี่
เห็นแต่กลางวันนะ
น้องอยู่ป .4
น่าจะประมาณเก้าขวบเนาะ
นั่นแหละ อย่างนั้นแหละ
โอเคมากเลย
นานๆนะใบโยกออกไรนะลูก
นานๆลูกทำนาน
รู้สึกว่าเขาดูเหมือนว่าเขาจะมีความสุขในการ
เขามานี่รู้สึกว่าเอ่อดีใจ ตอนตอนที่บอกว่าไม่ไม่ได้พามาวันนี้น่ะ หน้าบูดหน้างอนมาก
อืม
แล้วทีนี้พอรู้ว่าจะพามารีบขึ้นรถเลย
เออ เออ เขา
มาถึงก็ดีใจมาก
แสดงว่าเด็กคนนี้เขาสามารถ
ลูกใช่ไหมคะ
มีเซนส์วิเศษนะถ้าว่า
ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายนะคะ
ได้
มีเซนส์วิเศษ เซนส์วิเศษสามารถอ่าสื่อ
สามรอบแล้ว สามครั้งแล้ว
สื่อกับ สื่อสิ่งที่เรามองเห็นไม่ได้เนาะที่ว่า
แล้วเสียงแบบถึงกับขนลุกเลยนะ
น้องไปทุกที่นะคะ ถ้ามีโอกาสได้ลูบคล้องนะคะ
ๆค่ะ
แม่
ดังทุกครั้งนะคะ ลูบฆ้อง
จากบุรีรัมย์เนาะไม่ค่ะอำเภอสว่างค่ะอำเภอสว่างแดนดินค่ะ
สว่างสว่าง มาจากสว่างสกล
คนสกลนครนะคะอำเภอสว่างแดนดิน
ใช่ค่ะ
อันนี้อยู่สว่าง
เอาเล็บคู่จังสันกับเจ็บมือแล้วเนาะ
สัมผัสมีสัมผัสพิเศษ
เฮ็ดแบนๆขึ้นแม่ว่า
คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ
ยิ้มใหญ่เลย
FC ทุกท่านฝาก TP Skin ทุกผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ ที่เบอร์โทร 0927947526 หรือที่ Line แอดบริษัทนะคะ
สาธุก่อนสาธุ
@tpskin Official สาธุ
สาธุ
เก่งจังเลย
หนูชื่ออะไรคะ
เด็กหญิงอะไรคะ
เด็กหญิงอะไรคะ อ๋อ
เด็กหญิงอภัสรา
อยู่โรงเรียนอะไรลูก โรงเรียนอะไรคะ
อ่า
ขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะ
หน้าหน้าคมมาก
ขอบคุณค่
FC
เลย โตมาสวยนะเนี่ย
ะ เก่งมาก ๆ เลยค่ะ
สวยเหมือนแม่เลย
ขอบคุณค่ะ
แม่สวยลูกก็เลยสวยตามด้วย
ขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ครับผม
ใช่ค่ะ เดี๋ยวก็ไปกับน้อง
แต่งเลยไหมเดี๋ยวมันมันหมด
ค่ะ ก็เผื่อจะได้ แล้วก็จะจะให้นางรำรำถวายสักสามสิบท่าน แล้วก็ไข่หนึ่งพันฟองค่ะ
โอ้
โอ
โอ้ครับ
ค่ะ
้ วันไหนคะ
ไหมถ้าลำได้ไม่ใช่
ถ้าขายได้
บนไว้ว่าขอให้ขายที่ได้สองล้านห้า
อ๋อบนไว้
สาธุค่ะ
บนวันนี้ใช่ไหมครับผม
โอ
เพิ่งมาบนค่ะเพิ่งมาถึงค่ะ
้เพิ่งมาบน
มาจากไหนครับคุณแม่
คุณแม่บอกว่า
มาจากบุรีรัมย์ค่ะ
มาจากบุรีรัมย์มาบนองค์ปู่ปาริจิตถึงที่นี่เลย
บุรีรัมย์นะครับผม
ใช่ค่ะ
มาสักไกลเลยนะครับ
ถ้าขายที่ได้จะ
มาปราสาทหินต้องมาลุ้น
แก้บนนางรำสามสิบคน แล้วก็
ใช่แล้วก็
ไข่
ไข่
ไข่หนึ่งพัน
หนึ่งพันฟอง
หนึ่งพันฟองอู้หนูขอให้ขายได้
ฟอง ค่ะ
สา
นะคะ
ธุ
สาธุ
สาธุ
นะครับ นี่ก็สาธุเรา
ลูกสาวก็มาจากบุรีรัมย์มาด้วยกัน
สาธุค่ะแม่ สาธุค่ะ อันนี้ลูกสาวค่ะ ลูกสาวคนเล็ก
เอาเดินไปเลยลูกเดินไปเดินไปไปทางนู้นนะ
ชื่อยูทูบเบอร์นะ
ชื่อ
เอา
พรุ่งนี้แกล้งครูใหญ่ได้ไหมคะนักเรียนจะแกล้งครูใหญ่
ฮะ ถามถามหน่อยละเอ่อยูทูบเบอร์ช่องหนึ่งอ่ะ
มันต้อง ต้องดูที่ผู้ใหญ่อนุมัติหรือเปล่า
ป้าแตน
ฮะ
ยูทูบเบอร์ช่องหนึ่งอ่ะ ให้เข้ามาไหมถ้าไม่ใส่ชุดนักเรียนน่ะ
ไม่ให้เข้า เพราะเราตั้งกฎไว้แล้วไม่ให้
ไม่ให้เข้าเลยเหรอ
ไม่มีนะป้าแตนไม่มีทำไงอ่ะ
เข้า ฮะ ไม่มีก็ไม่ให้เข้า
ถ้าไม่มีก็ไม่ให้เข้า
อ่ะ
ไม่มีก็ไปซื้อแค่นั้น
ป้าบอก
อ่า
อ่าไม่มีก็ไม่ให้เข้า
เอง ใส่
คือ
ไม่มีตังค์
ใส่ที่เดียว
ถ้าใคร
ซื้อ
ได้ไหม
งั้นงั้น
หรือ
ถ้าใคร
ป้าแตน
ว่าเบิกกับคุยใหญ่เนี่ยมั้ง
ไม่ใส่ชุดนักเรียนคือไม่ให้เข้า แสดงว่า
ได้ยิน
ว่าเบิกกับผอเนี่ยมั้ง
ไม่ให้ความร่วมมือกับเรา
อ่า
ป้าแตนงั้นป้าแตนก็หาชุดนักเรียนให้เลยนะคะ
อ่ะห่วยข้างในป่าหาให้ทุกคนมันก็
ไม่ไม่ไม่
ต้องหาเอง
ชุดปู่ผ่องกับย่าพาไงคะ
ได้ไหม
ชุดปู่ผ่องย่าพา
เสือเนตรนารีอะไรได้ไหม
ปู่ผ่อง
ใช่
ไม่ใช่ยูทูบเบอร์ไง
เป็น
เข้ามาก็ได้
มีมีช่องหนึ่งไง
ก็ช่องหนึ่ง
ปู่ผ่องย่าพา
เอาจะเป็นหลูจะให้คนอื่นหาตุยืมแล้วจะไม่ขวัญอยู่คนละเฮือนหาอย่างไร
เออเอาแล้วครับ
เอาแล้ว
เอาแล้ว
อยู่เฮือนล่าสุมือถามล่าคอยหาให้มา
ป้าแตน
ฮะ
คือว่าหาแบบว่าชุดที่ปู่ผ่องใส่ไม่ได้เลยไซส์เยอะไซส์ใหญ่มากๆเลยอ่ะ
ห่วย
แต่ย่าพาเนี่ยโอเคอยู่นะ
ก็ไม่เป็นไรหรอกใส่สูตรมาใส่สูตรมาเต็ม
แต่ถ้าปู่ผ่องเนี่ยหาหายากอยู่นะป้าแตนไม่รู้ว่าป้าออนจะไปหาที่ไหนป้าแตนเลย
นักเรียน
ไปชุดนักเรียนชุดชุดว่ามันชุดพละกับชุดภูพองใส่บ่ได้ก็ได้
โอเค โอเคงั้นนะจัดไป
เออ
เดี๋ยวจะบอกปู่ถ้าปู่มา
เอาได้ปู่ปู่คนเดียว
ลาน เออ ถ้าปู่มาลานองค์ปู่นาลุงพลเนี่ยต้องใส่ชุดนักเรียน
เออ
เดี๋ยวผมจะใส่สูตรมา
ถ้าไม่ใช่
เอาจังซี่เอาจังซี่
ถ้าไม่ใช่ชุดนักเรียนนะไม่ให้เข้าจริงๆนะไม่ให้เข้าเลยนะ
ป้าแตนแจ้งแล้วนะคะ
คือ
แล้วนะคะคุณ
ที่ให้ทุกคนใส่ชุดเนี่ยทุกคนหนึ่งก็คือ FC ที่ดูที่บ้านเนี่ยอย่างน้อยเขาต้องมีรอยยิ้มหัวเราะแล้วแสดงว่าเราให้ความร่วมมือ
ค่ะ
แต่ถ้าเราไม่ใส่เราไม่ให้ความร่วมมือเราก็จะให้เข้างาน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เพราะเราคือยูทูบเบอร์ที่อยู่ที่นาลุงพลนะ
เดี๋ยว
ไม่อยู่ที่
ไปชุดลูกเสือเนตรนารีได้ไหม
น่าจะได้
ไปบอกปู่ผ่องกับย่าพา
ได้เนาะเออเพราะว่ามีมาแล้วไงมีแล้วจ้ะ
ที่เป็นชุดนักเรียนอ่ะ
ชุดนักเรียนชุดนักเรียน
เขาใส่กัน
ใช่
เป็นชุดพละก็ได้นะคะ ขอให้เป็นชุดนักเรียน
พรุ่งนี้หา
นั่นแหละนั่นแหละ
จ้าจ้าจ้า
เราต้องไปหาสุดแล้ว
ก็โอเคเด้อ
หนูไม่สบายใจแล้วครับหนู
โน่โน่เอ้ยหาหา
ไอ้ลูกไอ้ลูกก็ไปเอาชุดโอมน้ำมนต์มารวมกันไงได้เรียบร้อยแล้วไอ้ลูกอะยืมหลาน
ดูนักเรียนนะนักเรียน
ก็ไปใส่มามือนี่นะ
ป้าแตน
ฮะ
คุณป้า
ไปหาสื่อชุดนักเรียนแล้วกันก็ได้
เจ้ารอไปใส่เบิดมือว่าไดมาหัวหน้า
ป้าคะพรุ่งนี้เริ่มตั้งแต่กี่โมงคะ
ตัวข่อย
ป้าป้าเป็นผู้ใหญ่
สายหน่อย
ค่ะพรุ่งนี้เริ่มตั้งแต่9โมงนะคะ9โมง
เตรียมมาเลย
เด็กโคง
พรุ่งนี้ไม่เรียวยาวๆหน่อยนะคะ ไม่เรียวยาวๆ
ไม่เอาไม่เรียวทุกวันนี้เขาใช้ไม่ค้อนเลยมัน
โอ้ย
เพราะว่าอะไร เด็กทุกวันนี้อาจจะมึนๆสักหน่อยนึงไม่เรียวไม่อยู่ต้องไม่ค้อน
โอ้ยไม่บอกไม่บอก
ฮะ
อย่าปาก
เรียน
ผู้ใหญ่คะ
มันยืมน้องมาแล้ว
เด็กนักเรียนที่อยู่ในเนี้ย
นิสัย
เคยดื้อที่สุด
โอ้นิสัย
อะไรไม่ได้ยืม
ไอ้มันนอก
มาให้เอง
มันมีใส่ไงใส่ใส่ได้ไง
คนยืมมาให้เอง
ถ้าคนอย่างพี่ทีมก็ใส่ไม่ได้แล้ว
โอ้ยคอย
มันเป็นกางเกงเก่าพี่โอมที่เขาซื้อเผื่อไว้เลยไง
ก็จะเฝ้าซะเลยไร
โอ้
เขาจะเหลือป่ะ
เห็นบอสใส่ได้ครึ่งตัวชุดนักเรียน
ใส่เป็นตัวอย่าง เออเพราะ
มีรูปลงแล้วอันเนี้ย
ใส่ตัวอย่าง
ถ้าเขาไม่ใส่มาก็ไม่เข้างาน
ทา ทาแป้งแล้วเขาก็เว่าให้อีกก๊อปปี้เขาไปคัดลอกเขา
จัดเต็มคาราเบลนะคะ วันพรุ่งนี้นะคะป้าแตนแจ้งแล้วนะคะ FC ทุกท่านป้าแตนแจ้งแล้วนะคะ พรุ่งนี้
ไม่ได้เข้างานแล้วกี้ด้วย
ป้าผม ผมมาไม่ทันแจ้งอะไร
ฮะ นักเรียน
เด็กนอกนะ
ฮะ
เด็กนอก
เด็กนอกเราไม่รับ
เอานอกสถานที่
เด็กนอกสถานที่ออกนอกรั้วเลย
ป้าแตนแจ้งแล้วนะคะ พรุ่งนี้ยูทูบเบอร์นะคะ ใครไม่ใส่ชุดนักเรียนนะคะ ไม่ให้เข้าพื้นที่นะคะ เพราะว่าไม่ให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมนะคะ ชัดเจนนะคะทุกคน <laughs> ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ FC ทุกท่านขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย